พี่น้อง งอลงงงอยู่นี่ครับ แม่นบ่ครับ ลองมาเบิ่งครับ จึ๊กครับ โอ้ นี่แม่นครับ แม่นครับ พี่ ออกมาแล้วครับ แม่นครับ เป็นจังซี่ครับ เบิ่ง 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 พี่น้อง ออกมาจังซี่เลยครับ เอา นั่น แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ ให้เห็นจ๋าๆเลยพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ มาลุ้นนำกันดูครับพี่น้อง คือดึงยุกยุกอยู่ครับ รุ่นใดครับ ครับ โอ้ อยู่เหง้านี่แล้วพี่น้อง นี่แล้ว นี่แล้ว ของมันอยู่ในรู โอ้ หาแนวพันมือก่อนพี่น้อง ดึงแฮงๆครับ มันสิไซส์ใดครับ หรือว่ามันสิตั๋วเฮาพี่น้อง ไซส์ใดเนาะ ของมันอยู่ในรู ของมันอยู่ในรู เอา เปิดเผยโฉมหน้าออกมาดู โอ้ บ่ยอมครับ โอ้ แฮงแฮงแฮงพี่น้อง เอาพันสายเขาเรื่อยๆครับ เอา เฮาก็ตามมาอีกครับพี่น้อง เอา โอ้ เอา โดนเผยโฉมหน้าแท้พี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันใกล้ๆครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ ไซส์ใดครับพี่น้อง คือทรงดึงแฮงอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ดังพวดพวดพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเขาหาแนวพันมือแล้วพี่น้อง สู้กันต่อครับ ปล่อยไว้โดนบ่ได้ครับ โอ้ พวดพวดอยู่พี่น้อง ขุดไปเรื่อยๆครับ โอ้ คือแฮงแท้ครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้โถ โอ้ พี่ครับ หางโผล่แล้วพี่น้อง เอา
สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล หาไปสู่แนวว่าแต่พอได้ป่น ใส่หนูหาปูหาปลา หาปลาไหลได้มาข้อยก็เอามาป่น หากินแบบไร้สไตล์ หามาแนวใดข้อยก็เอามาป่น ยายมายายหายายสีถามข้อยมื้อนี้ ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา ยายมา ยายหา ยายสี สารพันชาแนลครับ คนอีสานพลัดถิ่นหากินถิ่นคนเหนือครับ มื้อนี้หยิบได้เบ็ด 15 หลังครับ ลองออกหมายรอบแลงๆ มาหาใส่ปลาไหลลองเบิ่งครับ เผื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ได้เหี่ยเด็ดครับ เหี่ยเขียดอีโม่สับครับ เขียดอีโม่มันหาง่ายครับ แต่ว่าขี้ไก่เดือนมันหายากครับพี่น้อง เฮาเลยใส่เหี่ยเป็นเหี่ยเขียดอีโม่สับครับ เบ็ดแค่ 15 หลังครับ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันดูครับพี่น้อง เผื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ ของมันอยู่ในฮู ฮูในน้ำครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลแหน่เด้อครับเด้อ เป็นการบ่เสียเวลาครับ เบ็ด 15 หลังสิพอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ เอาพอได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ วิธีสังเกตครับ ฮูปลาไหลมันสิมีแปวพี่น้อง แปวข้างบนหมายถึงว่าตอนน้ำบ่ทันลดครับ แปวข้างล่างนี่หมายถึงว่าเวลาน้ำมันลดลงครับ นี่ครับ โอ้ งามอยู่ครับ หลังแรก หลังแรก ส่วนที่มันกินดีที่สุดครับ ขาโต้งมันพี่น้อง ขาโต้งเขียดนี่กินดีกินดีครับ นี่พี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ เสียบเลยพี่น้อง แหย่ลงฮูครับ จุดนี้เฮาสังเกตว่ามันสิมีสองฮูครับพี่น้อง ให้เฮายกมือขึ้น 2 นิ้วครับ แหย่ลงไป ถ้าหลม 2 นิ้วแสดงว่าเป็นปลาไหลไซส์ใหญ่ครับ เขียดอีโม่ตัวหนึ่งมันก็สิสับได้เป็น 15 16 ชิ้นนะครับเด้อ ให้ท่อเม็ดถั่วนี่ครับ เสียบลงฮูไหมพี่น้อง ซ้ำนี่ครับ นี่ เสียบจังซี่ครับ แล้วก็สักเบ็ดครับ ที่เฮาใส่มาหั่นสองหลังครับนี่ เฮาสังเกตเบิ่งว่าฮูปลาไหลครับ มันสิเป็นโตเดียวกันจังได๋บ่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังหนึ่งครับ นี่ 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 นั่น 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 น้ำปูดปีดปูดปีดขึ้นนั่นครับ เฮาเลยสังเกตว่าแม่นฮูปลาไหลพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับฮูมัน เอา จั่งลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับพี่น้อง เผื่อมีแต้มเนาะ ของมันอยู่ในรู นี่ครับพี่น้อง เขียดอีโม่ที่เฮาสับครับ เสียบครับ เฮาให้สังเกตเบิ่งครับ ให้ปลายเบ็ดทะลุครับ เวลาปลาไหลมันกินจั่งถืกง่ายครับพี่น้อง หลังจากเฮาเสียบเหี่ยแล้วครับ หย่อนลงฮูครับนี่ นี่ แหย่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ฮูหนึ่งครับ พุ้นพี่น้อง ฮูหนึ่ง นี่ ถ้าเฮาแหย่ฮูนี่ครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งฮูพุ้นมันปูดปูดขึ้นพุ้นครับ นั่น นั่น แสดงว่าเป็นฮูปลาไหลครับ บ่แม่นฮูปูเด้พี่น้อง พุ้นน้ำมันปูดปูดขึ้นพุ้นครับ ฮูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าสิถืกมื้อมันอยากเหี่ยบ่พี่น้อง ลองมาลุ้นครับ นี่ครับ วิธีการเสียบก็ได้พี่น้อง เสียบให้เบ็ดทะลุครับ นี่ แล้วก็หย่อนลงฮูครับ แหย่เข้าไปจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเฮาเอาเบ็ดมา 15 หลังครับพี่น้อง ยังหลังสุดท้ายแล้วครับ เสียบเหี่ยก่อนครับ นี่พี่น้อง ฮูงามงามครับ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ เพื่อมีแต้มครับพี่น้อง เพื่อได้ต้ม ได้ป่น ได้แกง ได้อ่อม ได้ผัดพี่น้อง ลองมายามนำกันครับ หลังแรกงอลองง่องครับ จึกครับ โอ้ย หลุดจ้อยพี่น้อง หลังจากเขาพาพี่พาน้องดึงจึกครับพี่น้อง ต้อยลอยโลดครับ มันคายก่อนไหมครับ เอา นี่ครับ เฮาสิใส่ใหม่ครับ ลองมาลุ้นนำกันใหม่ครับพี่น้อง เพื่อมีแต้มครับ นี่ครับ หลังที่เฮาดึงจึกหว่างหั้นครับพี่น้อง อุ้ย น้ำมันขอดห้วยขอดวังครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พู้น เดี๋ยวไปอีกหลังหนึ่งก็กงจงอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น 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 หลังฟากไปพุ้นครับ พี่น้อง งอลงงงอยู่นี่ครับ แม่นบ่ครับ ลองมาเบิ่งครับ จึกครับ โอ้ นี่แม่นครับ แม่นครับ พี่ ออกมาแล้วครับ แม่นครับ เป็นจังซี่ครับ นาน แต้มใดพี่น้อง แต้มใด เออ เอา เบิ่ง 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 พี่น้อง ออกมาจังซี่เลยครับ เอา นั่น แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ ให้เห็นจ๋าๆเลยพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ หลังจากเฮาพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดปลาไหลครับ 15 หลังครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ก็พอได้ป่นเนาะครับเนาะ น้ำมันข้อนครับ อากาศก็หนาวๆครับ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันเรื่อยๆครับ สิพอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องจักแต้ม มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกพอได้ป่น พอได้ป่น ป่นใส่น้ำอ้อจ้อ มีอาการอยู่เด้พี่น้องหลังนี่ เบิ่งครับ นี่ครับ มีอาการดึงครับ ลองมาดึงจึกนำกันครับ จึกครับ โอ้ย หลุดแหมพี่น้อง เบิ่งเบ็ดเฮาครับ แฮงบ่มีแต้มฝากพี่ฝากน้องเลยครับ นี่ครับ ไปพี่น้อง พยายามไปนำกันเรื่อยๆ เผื่อมีแต้มเนาะ ของมันอยู่ในฮู ก็บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ถืกเนาะพี่น้อง นี่แหมครับ ง้อลองง่องอยู่พี่น้อง เบิ่งมันดึงครับพี่น้อง ปัญหามันคือปลาไหลตัวน้อยครับ จึกครับ โอ้ จังซี่ มีครับ มีครับ มี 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 พี่น้อง มี เอา สายเค็งยิ่งติ้งครับ มีแล้วครับ เป็นจังซี่ครับ มาลุ้นนำกันดูครับพี่น้อง คือดึงยุกยุกอยู่ครับ รุ่นใดครับ ถ้าได้ถ้าหมานสิแต้มสองเด้พี่น้อง ถ้าบ่หลุดครับ โอ้ อยู่เหง้านี่แล้วพี่น้อง นี่แล้ว นี่แล้ว ของมันอยู่ในรู โอ้ หาแนวพันมือก่อนพี่น้อง ดึงแฮงๆครับ มันสิใส่ใดครับ หรือว่ามันสิตั๋วเฮาพี่น้อง ใส่ใดเนาะ ของมันอยู่ในรู ของมันอยู่ในรู เอา เปิดเผยโฉมหน้าออกมาดู อู้ บ่ยอมครับ โอ้ แฮง แฮง แฮงพี่น้อง เอาพันสายเขาเรื่อยๆครับ เอา เฮาก็ตามมาอีกครับพี่น้อง เอา โอ้ เอา โดนเผยโฉมหน้าแท้พี่น้อง เอา ออกมาแล้วครับ เอา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ปื๊ดโถพี่น้อง เอา ปื๊ดโถ เอา มาแล้วครับ แต้มสอง แต้มสอง ของมันอยู่ในรู ก็พอมีแต้ม พอมีไส้ครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ เอา นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มสองครับ ของมันอยู่ในรู น้อยใหญ่ก็ถือว่าเป็นแต้มเนาะ ก็พอได้ป่นคือเก่าเฮาครับ มาแล้วครับ แต้มสองครับ ไปเรื่อยๆครับ นำคลองนี่ล่ะพี่น้อง ของหลังใดที่มันบ่ถืกกะกงจงอยู่จั่งซี้แล้วครับ นี่ อันนี้ก็แม่นปลาไหลเด้ครับพี่น้อง มันแฮงบ่ทันกินครับ นั่นพี่น้องหลังหนึ่งครับ นั่นนั่นนั่น หลังนั่นก็งามครับ ฮูก็งามงาม แฮงบ่ทันกินครับ อยู่ใต้เงาไม้นั่นพี่น้อง มันอยากกินยากจักหน่อยครับ ช่วงนี้ครับ อากาศมันหนาวคักแหมพี่น้อง ปะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นำคลองนี่แหละครับ รอบแลงๆบรรยากาศดีๆครับ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง ของก็มีสองแต้ม ไปยามไปนำกันเรื่อยๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เซ่ครับพี่น้อง อุ้ย มาเบิ่งฮูนี่ครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ฮูจึงปึงอยู่งามงามครับ เป็นตาได้ลุ้นได้ลุ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งแน่นั่น นั่น ไปต่อครับ ไปต่อ จังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับ นี่ เบิ่งฮูนี่โลดพี่น้อง ฮูนี่ก็งามงาม นี่อยู่ใต้ไม้นี่ครับนี่ แม่นมันกินบ่ครับพี่น้อง ฮอยดึงสายเข้าฮูอยู่ครับ ลองมาลุ้นนำกันดูครับพี่น้อง จึ๊กครับ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง มันกินแต่เหี่ยเฮาครับ มันแฮงบ่ให้ถืกแหมพี่น้อง เอ้า ใส่ใหม่ก็ได้ครับ นี่เหี่ยเฮา จังค่อยมาลุ้นใหม่พี่น้อง นี่ เขียดอีโม่สับครับ กินดีอยู่เด้พี่น้อง ปลาไหลก็ได้ครับ ท่อเม็ดถั่วนี่พี่น้อง นี่แล้วสักครับ แหย่ลงฮูเท่านั้นล่ะพี่น้อง แค่นี้ไหมครับ ง่ายง่ายครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันรอบต่อไปครับ เพื่อหมานเพื่อฟลุกเนาะ ของมันอยู่ในรู รูมันอยู่ในน้ำพี่น้อง ไปลุ้นไปนำกันเรื่อยๆครับ ยังอีกอยู่ ยังอีกอยู่ รอบแรกเพิ่งมีสองแต้ม หองก็มีสองแต้มนั่นล่ะครับพี่น้อง เพิ่งมีหรือว่าหองก็มีนั่นล่ะพี่น้อง สองแต้ม ปะ ไปต่อ ลอดสะพานพี่น้อง เบิ่งหลังจังซี่ครับ เบิ่งฮูมันขึ้นมาพี่น้อง งามๆครับ ฮูหนึ่งครับ นี่ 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 ใส่ฮูใดก็ได้ครับ สองฮูนี่ เบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง นี่นี่ กงจงอยู่พี่น้อง โอ้ ฮูก็งามอยู่ กงจงอยู่ครับพุ้นน่ะ ไปต่อ ไปต่อครับ โอ้โห คือแมบอยู่พุ้นครับ แม่นหยัง แม่นหยัง เอา เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เฮามั่นใจใส่สองหลังเลยครับ นี่พี่น้อง โง่ลงงงอยู่นี่ครับ โอ้ ดึงเข้าฮูเลยพี่น้อง ถอนก่อนครับ จึกครับ โอ้โห โอ้ย หลุดจ้อยครับพี่น้อง ป๊าดโถครับ โอ้ เบ็ดล่าลงงงเลยพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆครับ กู้กลับเนาะพี่น้องเนาะ นั่น เอาอีกแล้วครับ โง่ลงงง โค้งว่าแม่นภูเขาไฟพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันครับ จึกครับ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ว่ามันสิดึงจึกเอาจึกเอาครับพี่น้อง ดึงมาได้กะพลาดครับ โอ้ พลาดหลายแต้มแล้วครับ ปลาไหลจบปริญญาบ่ คือฉลาดแท้ครับ กินเหี่ยแล้วก็คายออกครับ ก่อนที่เฮามาดึงจึกครับพี่น้อง เอา กู้ได้สามหลังแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแต่ไกลๆแหมครับพี่น้อง คือโง่ลงงงอยู่ครับ มีแต้มบ่พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง โง่ลงงงอยู่ครับ หลังนี่ครับ ปลดสายทั้งหลังก่อนครับ จึกครับ โอ้ มี มี มีครับ โอ้ เอา มีครับ มีครับ เป็นสิครับ เอา มาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไซส์ใดเนาะครับเนาะ โอ้ แฮง แฮง แฮงครับ ดึงบ่ออกไหมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสายเชงเลยครับ เอา เอา มาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันใกล้ๆครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ ไซส์ใดครับพี่น้อง แต้มสาม โอ้ คือส่งดึงแฮงอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าดโถ ดังพวดพวดพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเขาหาแนวพันมือแล้วพี่น้อง สู้กันต่อครับ ปล่อยไปโดนบ่ได้ครับ โอ้ พวดพวดอยู่พี่น้อง ขุดไปเรื่อยๆครับ โอ้ คือแฮงแท้ครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้โถ โอ้ พี่ครับ หางโผล่แล้วพี่น้อง เอ้า โอ้โถครับ นั่น มาแล้วครับ แต้มสามพี่น้อง ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ สะออนอยู่ครับ เป็นจังซี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง หลังจากเฮายามมาได้หกหลังครับ หลังที่เจ็ดทำงานครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องสามแต้มแล้วครับ เบ็ด 15 หลังมีสามแต้มแล้วพี่น้อง ไปครับ ยามไปเรื่อยๆครับ สิมีแต้มอีกบ่ครับพี่น้อง หลังจากเฮาเก็บคู่เบ็ดมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง เฮาสิพาพี่พาน้องล้างของกลับบ้านครับ เบ็ดที่เฮาเอามา 15 หลังครับพี่น้อง เฮาใส่เหยื่อเขียดอีโม่สับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮามีสามแต้มครับ เบิ่งพี่น้องแต้มเฮาครับ สองตัวนี้ตายครับ ตัวนี้บ่ตายครับพี่น้อง ตัวนี้มันปลดได้ครับ เฮาเลยปลดใส่ถุงไว้ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะ คนอีสานพลัดถิ่นหากินถิ่นคนเหนือครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ เบ็ด 15 หลังได้สามแต้มครับ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หมานหน่อยหมานหลายเป็นเรื่องของการหากินครับ